ใครจะไปยกมือขึ้น
สวัสดีทุกคนด้วยฮะ ผม INDY TRG ในด็อกเคเมอร์อีกครั้งนะฮะ ก็นั่นแหละกิจกรรมใหม่มา นะ มา นั่นแหละ โอเค เอาแน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่ต้องถามกันเยอะ เอาอยู่แล้วล่ะ เฮ้ย กดผิด กดผิด โทษ โทษ เนี่ย ตัวเนี้ย เอาแน่นอน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องถามกันเยอะ ปึ๊บ เชียร์ใครขอมาวะ โอ้ อย่าเพิ่งขอ เดี๋ยวเอาอันที่เรามีแล้วออกก่อนนะฮะ อันนี้ไม่เอา อันนี้กัน เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ เพราะอย่างอื่นก็ยังไม่มี ตัวนี้อ่ะ สุ่มไป เกลือไปตามระเบียบ ต่อฮะ 29 เพชร โอ้โห อ้อ เฮือ เข้ม ไหนดูซิ อือฮือ ไหน สุ่ม สุ่ม ไปต่อ ฮะ เชื่อไหมเดี๋ยวรอบนี้จะได้รถ เราจะได้สกินรถแน่นอน ฮะ ว่าแล้ว เป็นสกินรถที่ไม่ได้อยากได้เลย เอาจริง ช่างมันก็สุ่มไป ก็ยังไงก็นั่นแหละ บังกือ โอเคฮะ พระเอกของเราคืออันนี้ต่างหาก ตะกี้แค่น้ำจิ้ม เอาออกไป ไป ตะกี้แค่น้ำจิ้มอะ รอบนี้ของจริง แบบ9เพชรได้ปะ 9เพชรอะไรเงี้ย โอ้ ไม่ไหวเลย นี่อะ รอบนี้ไป สุ่มครับทุกคน ก็ได้แอร์บอร์ด เอ้ย ไม่ใช่ ได้ร่มคอปป้ามาก็คุ้มมั้ง ไม่รู้ มาต่อ ไม่คุ้มเลยเนี่ย ไม่คุ้ม ไหนดูสิ สกินโลโบไม่คุ้มแล้วฮะ อันนี้เริ่มเกลือแล้ว กระเป๋า คุ้มอยู่มั้งกระเป๋า อันนี้อะไรอ่ะ นี่รู้สึกจะมีแล้วนะ ว่าแล้วเชียว ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่เป็นไร มีอยู่แล้วอ่ะ <laughs> มีอยู่แล้วอ่ะ โอเคก็ ใช้ได้อยู่ ได้ เสีย ได้อย่างเสียอย่างครับ แฟร์ๆแหละทุกคน